ไปไล่สดอยู่นี่ ครับหมอ อืมใช่ แต่ไม่ ไม่เลย
โอ้ย จะมีจักหลัง
ลืมถั่วงอกไว้ ไป ไม่อย่างนี้
มันกัดหน้าได้ไหม
ไม่ขับได้เขาลูกข้างบนใช่ไหม
ตอนนี้
ตอนนอนนะ เปิดไลฟ์แล้วนะเนาะ ตอนนอนนะคะ อู้ยังไปหมดแล้ว
โอ้ยเจอมันสีจางแล้วแดดสิออกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ มาพามาชมบรรยากาศหมอกละออง บรรยากาศดีดีค่ะมื้อนี้ เห็นบ่พี่น้องเห็นหมอกบ่ หมอกหมอกหมอกครวน แดดกำลังออกพอดี หมอกแบบขนาดว่าขี่รถไปซื้อของเนาะ <coughs> อายหมอกมันเป็นคือจั่งละอองอิหยังละอองน้ำอิหยังเนี่ย ถูกหน้าแหม นี่เห็นบ่บรรยากาศดีมื้อนี้ มื้อนี้คือจั่งว่า มีมีหมอกมื้อนี้เด้อค่ะมื้อแรก มื้อวานนี้ฝนฝนตกมื้อวานนี้เนาะ แล้ว พอตื่นมายามมื้อเช้าแดดออก แดดกำลังสิออกหมอกก็ออกบัดทีนี้หมอกแรงอันนี้มันมันเริ่มสิเจือจางลงแล้ว แต่เช้าเช้าที่ไอ้ที่ตื่นขึ้นมานี่ที่น้องตื่นขึ้นมานี่ก็คือ หมอกแรงคักค่ะ บรรยากาศดีบ่ ทักทายค่ะทักทายผู้ที่เข้ามาหนึ่งคนแล้วค่ะ มาชมบรรยากาศ อยู่ร้าน <laughs> บรรยากาศอยู่ร้านขายของ บรรยากาศดีเนาะเห็นบ่ อากาศหนาวหนาวแบบนี้ก็บ่ค่อยมีคน <laughs> บ่ค่อยมีคนออกบ้าน <laughs> มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์เนาะค่ะมื้อนี้เป็นวันหยุด วันหยุดไอ้หยุดชดเชยไอ้สงกรานต์ หยุดหยุดสี่มื้อแม่นบ่ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์สี่วัน สี่มื้อหยุดชดเชยสงกรานต์บ่หรือวันหยุดเออหยุดชดเชยสงกรานต์นั่นล่ะเพิ่นว่านะค่ะ โอ๊ยไปเก็บเห็ดคือสิได้หลายเนาะอยากไปเก็บเห็ดเด้ <laughs> มักแหมพี่น้องมักเก็บเห็ดแรง อยากไปเก็บไปไต่เห็ดอิหยังจั่งซี้นะ มักมักมักแบบนี้ ถามว่ามักกินบ่บ่มักดอกแต่ว่ามักเฮ็ดมักหา โอ๊ยปลาบ่อน ปลามันห้าวใส่อากาศเย็น <laughs> เขาคือว่ามันสิเข้าหน้าหนาวตอนว่าตอน ตอนตอนตอนกลางเดือนนี้เดะ แต่ว่ามันแฮ่งมาเร็ว ถามว่าหนาวคักบ่มันก็บ่หนาวคักดอก แต่ว่ามันเป็นหมอกละอองหลาย หมอกหลายเนาะค่ะ มันกำลังสิจางหายแล้วเพราะว่าแดดออก แดดกำลังออก พระอาทิตย์กำลังส่อง แดดออก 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 บรรยากาศดีคักเนาะ บรรยากาศแบบนี้นี่บ่อยากสิตื่น บ่อยากสิลุกออกมาจากที่นอนมาขายของเลย <laughs> ทักทายค่ะ ทักทายผู้ที่เข้ามาสองคนนะคะ มาชมบรรยากาศนำน้องคุณพี่ขา บรรยากาศดีดีคุณพี่ น้องยังเว้าอยู่นี่ว่าน้องบ่อยากสิตื่นขึ้นมาบ่อยากสิลุกขึ้นมา อยากสินอนต่อ <laughs> เห็นบ่ บรรยากาศตรงนู้นก็สิเป็นวัด <coughs> วัดของอำเภอหนองสองห้องเราเนาะค่ะ บรรยากาศน้อง อยู่หน้าร้าน อยู่หน้าร้านของน้องนี่มันก็สิเป็น มันสิเป็น มันสิเป็นหนอง กะอำเภอหนองสองห้องเนาะ แต่กี้มันมีสองห้อง เดี๋ยวนี้มันมีหลายห้องแล้ว <laughs> มันสิเป็นจักห้องบุบัดทีนี้ บรรยากาศดีมาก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 เลยค่ะ หมอกละอองเบิ่งบ่ต้องเบิ่งจากไสไกล ตอนนี้มันกำลังเจือจางออกแล้ว แต่ว่ามันก็เป็นสีขุ่นๆอยู่ แต่ว่าเบิ่งจากใบไม้เด้อ ใบเออบ่แม่นใบไม้ โอ๊ย เว้าผิด ใบหญ้า <laughs> ใบหญ้าพี่น้องเห็นบ่ เห็นน้ำค้างบ่ น้ำค้างมันอยู่นำหญ้า อีสุดสุดยอดนี่ล่ะค่ะ อยู่บ้านนอกบ้านนาอยู่ตามแบบขนาดว่าบ่ได้มีภูเขาบ่ได้มีอิหยังเดะ แต่หมอกก็แรง แต่ว่าอยู่นี่นี่หมอกแรงอีหลี เอาเอาตรงตรงหมอกแรงคักค่ะ บ่แม่นธรรมดาเดะหมอกอะ ถึงบ่มีเขาบ่มีอิหยังนำเขานี่ หมอกแรงอากาศนี่ก็หนาว แต่ว่าตอนเช้านี่หนาวค่ะ หนาวตอนเช้ากับตอนเย็น แต่ว่าคันว่าช่วงช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงอะ อุ๊ยปลาขึ้นปลาขึ้นเบิ่ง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 เห็นบ่พี่น้อง โอ๊ยมันอยู่ไกลเนาะปลา อุ๊ยปลามันขึ้นมา มันโดดขึ้นมานะมันมาเล่นน้ำ อากาศเย็นหลายปลาห่าวปลาห่าวซะแม่นห่าวคือคนเนาะ บรรยากาศดีหลายหลายหลาย มื้อนี้วันหยุด คนก็บ่ทันได้ตื่นออกบ้าน อุ๊ย สมกับวันหยุดอีหลีเนาะ บรรยากาศสุดยอดเลย เอาอีหลี เห็นบ่ค่ะ พี่พี่ก็หยุดกันหลายหลายคนแม่นบ่ หลายหลายคนก็หยุด มื้อนี้เป็นวันหยุด ลางคนก็บ่ทันได้ตื่นอยู่ พักผ่อน เฮ็ดงานหลายก็ต้องพักผ่อนกายา อะไรเนี่ย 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 มื้อนี้วันศุกร์เนาะ มื้ออื่นวันเสาร์ เผลอแป๊บเดียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิ้นอาทิตย์อีกแล้ว บ่แม่นสิ้นเดือนเด้อค่ะ แต่ละอาทิตย์นี่มันแบบผ่านไปเร็วเร็ว แป๊บเดียวก็อาทิตย์ แป๊บเดียวก็อาทิตย์ เออ บัดตอนเราอยู่ซื่อซื่อจั่งซี้เนาะ แต่ละอาทิตย์แต่ละมื้อสั่วสิผ่าน โอ้ย น้อ โอ้ยเนาะ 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 มันกำลังเจือจางแล้ว แดดกำลังออก แดดออก แดดออก มื้อวานนี้ มื้อวานนี้ฝนตกลมแรงค่ะ เทิงฝนเทิงลมค่ะ มื้อวานนี้ค่ะ พอตื่นมายามมื้อเช้า หมอกแรงซะงั้นเลย บรรยากาศดีเนาะ เออ ดีอีหลี รอไร่ รอไร่ <coughs> น้องว่าบรรยากาศแบบนี้ลงเล่นน้ำคือสิเย็น <laughs> คือสิเย็นดีคักเนาะ อุ๊ย เบิ่งนก นก นกพู้น นกอยู่ไกลไกล นกอะหยังบุนี่มันมากิน มันมากินปลา นกมากินปลา อุ๊ย แบบนี้นี่เก็บเห็ดแซ่บคักเด้อ บอกไว้ก่อน เทิงแซ่บ อุ้ย พู้นปลาบ่อน อื้อ เห็นบ่พี่น้อง มันเป็นไข่ขึ้นน่ะ ปลาหลาย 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 ปลาหลายแรงค่ะหนองนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ตก เพิ่นบ่ให้ไอ้นี่ หนองที่ตกปลาได้ก็มี หนองที่บ่ตกก็มี พู้นน่ะ อื้อ ปลา แต่ว่าปลานี่ตัวใหญ่คัก แบบแต่กี้เนาะ แต่กี้ไอ้น้องมาอยู่มาขายของใหม่ใหม่พี่น้อง พี่เอ้ย น้องบ่อยากสิเว้า ว่า โอ๊ย เต่าแหม จักมันมาแต่ไส เต่าตัวบักใหญ่เลยจ้ะ เต่าแบบใหญ่คักอีหลีอะ แบบ แบบมันคือสิอยู่ในหนองนี่หลายปี มันขึ้นมา ขึ้นมาไอ้อยู่ร้านเนาะ โอ๊ย สุดยอด ตัวบักใหญ่ เห็นสองตัว อีกตัวหนึ่งน้อง น้องมานอนอยู่นี่ล่ะ อยู่ร้านเนาะ มานอนเฝ้าร้าน ไอ้มันขึ้นมา ดีอยู่ อั่น มันคาไอ้เก้าอี้น้องเอาตันไว้ บ่จั่งซั้นมันคือสิเข้ามาอยู่ในมุ้งนำ <laughs> โอ้ย บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีดี ผู้ใดอยากสิมาชมบรรยากาศก็เข้ามาเด้อค่ะ เข้ามาเบิ่งบรรยากาศดีดี สิได้บ่พลาดโอกาสดีดีแบบนี้ แต่ว่ามันเจือจางแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ มัน มันอายออกหมดแล้ว มันออกหมดแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ น้องว่าสิไปซื้อของ กี่โมงแล้ว โอ้ เจ็ดโมง เปิดยัง ตอนนี้เราก็กำลังเปิดร้านเนาะพี่น้อง เปิดร้านกำลังเปิดร้าน เดี๋ยวเปิดร้านเสร็จมื้อนี้น้องก็สิพา <coughs> มาส่งสูตรเมนูส่งน้ำอีกหลายๆเมนูก็ห่างหายไปโดนค่ะหลายมื้อก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงหลายมื้อยากค่ายากค่ายุ่งค่ายากจักยากอิหยัง จักมันยากอิหยังยากนั่นยากนี่หลายอย่างหลายแนวกะหว่างมื้อวานมื้อก่อนนี่ก็เป็นบุญข้าวสากเนาะค่ะ บุญข้าวสากลาวทำบุญกัน วันหยุดบุญข้าวสากลาวเฮาเนาะจักหน่อยสากลาวแล้วก็สิเป็นบุญข้าวสากไทย ไทยกับลาวนี่บ่คือกันเดะ ผิดคนละเวลาคนละมื้อกัน เปิดร้านแล้วค่ะ <laughs> มีคนเปิดร้านให้พร้อมเจ้าของมายืนถ่ายคลิปเฉยเลย <laughs> มีคนเปิดร้านให้ โอ้ยพอใจ เสร็จละ <coughs> บรรยากาศมันจางลงแล้วว่ะ อืม จาง แต่ว่าบรรยากาศก็ดีเต่ามาเด้อผู้ใดอยากกินกาแฟร้อน อาอากาศเย็นๆแบบนี้ก็มาพากันเข้ามา มาซื้อมากิน เห็นบ่มีโปรโมชันเขียนพร้อม ซื้อครบสองฟรีหนึ่งพวนน่ะ <coughs> ทางร้านเรามีโปรโมชันหลายๆโปรโมชันเอ้าพ่อค้ากำลังจัดของ <coughs> จัดของที่ว่าสิขายโอ้ยคิวทอกันเลยทอบ่ทอกะทอ <laughs> ไอ้พ่อค้านี่เปิดประทุนนำแม่นบ่
ฮะ
หลังคานี่เปิดประทุน <laughs>
<laughs> จังซี่แหละพี่น้อง <laughs>
เป็นเป็นหยังคือเปิดประทุน
ยามมันร้อนมันระบายอากาศฟังกับหมอกาแฟพอดี เปิดขึ้นไปอายมันดูด
บอกว่ามันเป็นที่ระบายอากาศ
เปิดประทุนอย่างดี
เออบัดยามบัดยามอายกาแฟมันขึ้นนั่นบ่ให้มันดูดขึ้นนั่นบ่ใช้ตัวดูดอ่ะ
เออ มันดูดขึ้นมันร้อนนะลมดำสิหมุนมันสิขึ้น
<laughs> ลมตีเองพ่อค้ากองกาแฟไปหาแล้ว <coughs> พร้อมที่สิขายค่ะ
พอละ
ผู้ซื้อกะพร้อมที่ซื้อน้องคือกันเด้อ
<laughs>
<laughs> บ่แม่นว่าน้องพร้อมสิขายแล้วบ่มาซื้อน้องนี่มันบ่แม่นเด้มันบ่แม่นแนวมันบ่แม่นแนวค่ะ
มันสิบ่ได้ขาย
มันสิบ่ได้ เอาพี่น้องน้องขอตัวลาก่อนเด้อมื้อนี้โบกมือบ๊ายบายน้องขอเวลาไปขายของเดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่น้องสิมาสอนชงน้ำโอเคค่ะ
พ้อกันคลิปใหม่ คลิปหน้า เออ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะคุณไปกดหึ
เอากด